ปวดท้องตำแหน่งไหนบอกโรคอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นแล้วอาการปวดท้องในช่องท้องเราเนี่ยเป็นได้หลายอวัยวะเลยนะครับผม อันที่ 1 เป็นในระบบทางเดินอาหารเรานะครับ ระบบทางเดินอาหารเราก็เริ่มตั้งแต่เคี้ยวทางปากลงหลอดอาหาร ลงกระเพาะลงลำไส้แล้วขับถ่ายออกมา อันที่ 2 เป็นระบบตับแล้วก็ท่อน้ำดี จะเป็นตับ เป็นท่อน้ำดี เป็นถุงน้ำดี แล้วก็เป็นตับอ่อนได้นะครับ ระบบถัดมาเป็นระบบทางเดินปัสสาวะ เริ่มที่ไต ท่อไต แล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็นระบบทางเดินปัสสาวะ อันถัดมาระบบสุดท้ายเป็นระบบของคุณผู้หญิงนะครับ สูตินารีเวช จะเป็นมดลูกรังไข่ เพราะฉะนั้นแล้วอาการปวดท้องเนี่ย นอกจากเป็นกระเพาะลำไส้แล้วยังจะเป็นที่อวัยวะอื่นได้ ตำแหน่งของการปวดท้องเราก็สามารถที่จะบอกได้นะครับ บางครั้งเรามาด้วยปวดท้องด้านขวาบน ขวาบนเป็นอะไรได้บ้าง ขวาบนเป็นตับได้ เป็นท่อน้ำดีได้ เป็นถุงน้ำดีได้ หรือแม้กระทั่งเป็นตับอ่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นอาการที่บ่งบอกถึงเรื่องถุงน้ำดีก็คือปวดท้องที่บริเวณใต้ลิ้นปี่และบริเวณขวาบน อาจจะมีตัวเหลืองตาเหลืองได้นะครับ หรืออาจจะคลำได้ก้อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นขวาบนอาจจะเป็นระบบท่อน้ำดีก็ได้ หรืออาจจะเป็นระบบทางไตก็ได้ ไตเรามีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา คนที่เป็นนิ่วที่ไตจะมีอาการปวดท้องขวาแล้วร้าวไปหลังได้ อันถัดมาด้านซ้ายบนนะครับ อวัยวะที่เรามีได้ก็คือ 1 มีม้าม มีตับอ่อน แล้วก็มีไตข้างซ้ายนะครับผม อาการของไตก็อย่างที่บอกไปก็คือมีปวดด้านซ้ายร้าวทะลุไปหลัง อาจจะมีฉี่แสบฉี่ขัดได้ ส่วนอาการของตับอ่อนอาจจะมีปวดท้องร้าวทะลุไปหลังนั่งแล้วดีขึ้นได้นะครับผม อันถัดมาปวดท้องล่างซ้ายเป็นโรคอะไรได้บ้าง ระบบล่างซ้ายเราก็จะมีลำไส้ใหญ่ของเรา อาการของลำไส้ก็คือมีอาการปวดท้อง ผายลมบ่อย ท้องผูกสลับท้องเสีย หรือมีถ่ายเป็นเลือดหรือนั่งนานๆ ซึ่งเป็นอาการบ่งบอกถึงอวัยวะลำไส้ใหญ่ของเรานะครับ ซ้ายล่างเราก็อาจจะเป็นนิ่วที่ท่อไตได้นะครับ หรือเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ ระบบของมดลูกสูตินารีเวชอาจจะเป็นรังไข่ด้านซ้ายหรือมดลูกได้นะครับผม ด้านขวาของเราปวดท้องด้านขวาเป็นอวัยวะอะไรบ้าง 1 เป็นไส้ติ่งก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปวดท้องมากปวดแบบเฉียบพลันภายใน 1-2 วัน ต้องให้นึกถึงไส้ติ่งอักเสบเป็นอันดับแรกนะครับผม ลำไส้ใหญ่ของเราก็มีโอกาสที่จะเป็นได้นะครับผม กระเพาะปัสสาวะก็มีโอกาสเป็นได้ นิ่วที่ท่อไตก็มีโอกาสเป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นปวดท้องแต่ละตำแหน่งบอกอวัยวะของโรคได้ เราต้องซักประวัติแล้วก็ดูอาการของปวดท้องให้ชัดเจน จะได้ไปที่ตรงจุดไปได้ตรงโรคของเรานะครับผม